2 วันที่ผ่านมาโลกพบกับโศกนาฏกรรมที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยครับ เป็นฝีมือของมนุษย์ทั้งสิ้น ไม่ใช่เรื่องธรรมชาติ ไม่ใช่เรื่องสงคราม ไม่ใช่สิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุม คืนวันเสาร์ที่อิตาวอนของกรุงโซล ตัวเลขล่าสุดผู้เสียชีวิต 153 ผู้บาดเจ็บสูงถึง 133 และยังมีจำนวนผู้สูญหายซึ่งญาติพี่น้องยังตามอยู่นะครับ ยังไม่เจอทั้งหลักฐานและไม่เจอร่องรอย ก็เป็นพันคนครับ ฉะนั้นตัวเลขผู้เสียชีวิตผู้บาดเจ็บนั้นของอีเตวอนยังจะต้องติดตามและดูว่าท้ายที่สุดโศกนาฏกรรมที่ร้ายแรงที่สุดในระยะหลายปีที่ผ่านมาของเกาหลีใต้นั้นจะออกไปในรูปมุมไหนอย่างไร จะมีวิธีแก้ไขปัญหาอย่างไร เมื่อคืนนี้ครับที่อินเดีย รัฐกุจรัตอยู่ทางตะวันตกของอินเดีย สะพานเปิดใหม่หลังจากซ่อมแซม ความจริงสะพานนี้เป็นสะพานเก่าแก่ครับ ปิดซ่อมไป 6 เดือน เพิ่งจะเปิดใหม่ประมาณ 3 วันที่แล้วนี่เอง นี่ครับแผนที่นี้จะเห็นว่าเหตุนี้มันเกิดที่รัฐกุจรัตทางตะวันตก เมืองชื่อโมบี้ สะพานก็เลยชื่อโมบี้ เหตุเกิดเพราะว่าผู้คนไปแออัดกันข้างบน เนื่องจากเป็นช่วงเทศกาลติวาลี เทศกาลเฉลิมฉลองประจำปี แล้วก็ยังมีเทศกาลท้องถิ่นที่ชื่อชาฮาดปูจา สะพานนี้เป็นสะพานยาวประมาณ 230 เมตร เป็นสะพานประวัติศาสตร์ สะพานนี้เป็นที่รู้จักกันดีว่าผู้คนจะมายืนดูวิวสวยงามและมาถ่ายรูปกันครับ ปิดไป 6 เดือนซ่อมแซม พอเปิดมาใหม่แล้วก็ตรงกับช่วงเทศกาลติวาลีด้วยเนี่ย ชาวบ้านก็เลยแห่แหนกันมาแถวนี้ แล้วก็มาถ่ายรูป ปรากฏว่าน้ำหนักเกินครับ ประมาณ 500 คนที่ไปแออัดยัดเยียดกันบนสะพานนั่นแหละครับ เนื่องจากสะพานนี้เป็นสะพานเก่าแก่ถึง100 ปี สร้างสมัยอังกฤษมาปกครองเมื่อศตวรรษที่ 19 ยาว 230 เมตร เป็นสะพานแขวน ไอ้สายเคเบิลเนี่ยมันขาดปึ๋งลงมาครับ ปรากฏว่าทั้งเด็กผู้หญิงอยู่กันเต็มเลยครับบนสะพาน เนื่องจากมาฉลองติวาลีกันบนนี้ ถ่ายรูป แล้วก็มีกิจกรรมข้างบนสะพานนั้น ปิดซ่อมไป6 เดือนเปิดใหม่เมื่อ3 วันก่อนเนี่ย ก็แน่นอนครับก็ยังไม่ได้ทดลองดู ว่า สะพานเก่าเป็นร้อยปีแห่งนี้ซ่อมแซมเสร็จแล้วจะปลอดภัยหรือไม่อย่างไร นายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดี บ้านอยู่ที่นี่เลยนะครับกุจรัต บอกว่า ได้สั่ง ให้ มุขมนตรีประจำรัฐ ระดมสรรพกำลังทั้งหลายแหละให้มากอบกู้ให้ช่วยให้ได้ล่าสุดตำรวจ อินเดียบอกว่าเจอศพแล้ว120ศพครับและยังคิดว่าจำนวนตัวเลขจะเพิ่มสูงขึ้นไปอีก เพราะว่า หน่วย ดำน้ำ กู้ภัย บอกว่ายังเห็น ซากศพที่ลอยอยู่อีกหลายหลายจุดทีเดียวครับ ดังนั้นตัวเลขเมื่อคืนนี้ตอนข่าวมาใหม่ๆตอนประมาณทุ่มสองทุ่มนั้น ตัวเลขเสียชีวิต35คนแล้วก็เพิ่มมา50คนเพิ่มมา70คน ล้วนแล้วแต่เป็นตัวเลขที่คาดเดาเพราะว่า บนสะพานมี 400-500 คนหล่นลงไปสักไม่ต่ำกว่าครึ่งหนึ่ง เห็นภาพก็จะรู้ มีคลิปวิดีโอครับที่จะเห็นชัดเลยว่ามันร่วงลงมายังไง พอมันร่วงลงมา ตั้งตัวไม่ทันครับเด็กๆผู้หญิง นี่ครับเห็นไหมครับว่าไปหล่นอยู่ตรง มุมท้ายสะพานที่มันร่วงลงไปพอดีครับ แล้วคิดดูสิครับว่าจะปีนป่ายขึ้นมาได้อย่างไร แล้วมีเสียงตะโกน นี่ครับบรรยากาศน่าสะพรึงกลัวมาก เสียงร้องตะโกนร้องไห้ด้วยความตกใจ แล้วก็ไม่มีเรือ ไม่มีหน่วยกู้ภัยอะไรมาช่วยทันหรอกครับ
જોવાતું નથી અને શૂટિંગ ઉતારવી પડે.
พอร่วงลงมาสะพานเนี่ยมันไม่ได้หล่นลงไปในน้ำทั้งหมดมันมีลงไปสักครึ่งท่อน ฉะนั้น ชาวบ้านบางคนก็ไปลอยคออยู่ข้างล่างแล้วครับ บางคนก็ยังเกาะอยู่กับ ตัวสะพานที่ บางท่อนเนี่ยอยู่กับในน้ำอีกบางท่อนยังอยู่เหนือน้ำแล้วมันก็ค่อยๆจมลงไปครับ นี่เป็นภาพที่สยดสยองมาก
જોવાતું નથી અને shooting
และจะเรียกความช่วยเหลือรีบด่วนทันทีทันใดก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ก็คงมากันไม่ทันแหละครับเพราะมิฉะนั้นคงไม่ เจอศพจนถึงขณะนี้120 กว่าศพแล้วครับ รัฐบาลท้องถิ่นที่รัฐกุจราต ตั้งคณะกรรมการสอบสวนพิเศษ 5 คนจะมาสอบสวนสาเหตุนี้ เมืองโมบี้ ชื่อสะพานนี้ก็ชื่อโมบี้เหมือนกัน เป็นหนึ่งในเมืองที่มีอุตสาหกรรม เซรามิก ที่ใหญ่ที่สุดของโลก อินเดียเนี่ย มีอุตสาหกรรมผลิตเซรามิก หลายจุด แต่ว่าที่โมบี้นี้ ผลิตถึง 80% ของความต้องการ ของ ทั้งประเทศเลยครับ เหตุร้ายครั้งนี้เกิดขึ้นก่อนจะมีการเลือกตั้งที่รัฐกุจราต ซึ่ง คาดว่าจะจัดขึ้น ก่อนสิ้นปีนี้ โดยที่พรรครัฐบาลของนายกรัฐมนตรีโมดี กำลังจะหมดเทอม ในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านี้ครับ ดังนั้นสำหรับนายกรัฐมนตรีโมดีแล้ว เหตุการณ์ร้ายนี้น่าจะเป็นข่าวทางลบสำหรับพรรคที่เป็นรัฐบาลว่าเกิดอะไรขึ้น วิดีโอนี้บอกว่าเหตุก่อนเกิดเหตุ 24 ชั่วโมง และจะสังเกตเห็นว่าสะพาน แขวนแห่งนี้มันเริ่มแกว่ง เห็นไหมครับ บอกว่า 24 ชั่วโมงก่อนเกิดเหตุคนมันไปแออัดยัดเยียดกันข้างบนเยอะจริงๆครับแล้วเนี่ยก็ไม่มีใครเฉลียวใจหรอกครับ ว่ามันจะเกิดเหตุร้าย พอเห็นมันแกว่งผู้คนก็ยังเล่นอยู่กับมันแล้วก็ดึงเอาสายเคเบิลที่เป็นตัวแขวนสะพานอยู่เนี่ย เล่นกันอยู่เลยไม่นึกและไม่เชื่อว่ามันจะมีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้น นี่เป็นอีกหนึ่ง จุดบก ที่ ทำให้เห็นว่า สถานการณ์เช่นนี้ ถ้าหากมีมาตรการป้องกันได้เนี่ย ก็น่าที่จะ ไม่ให้เหตุร้ายนั้นทำให้มีผู้เสียชีวิตมากมายขนาดนั้น นี่เป็นอีกหนึ่งบทเรียนสำคัญ ที่ จะทำให้เห็นว่า เรื่องที่เราดูเหมือนปกติ ที่คิดว่าไม่น่าจะนำไปสู่ ภยันตรายใดๆเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จริงๆครับ เช่นเดียวกับ กรณี ของอิตาวอนที่เกาหลีใต้ ถึงตอนนี้ก็ยังไม่สามารถจะบอกได้ ว่า ความรับผิดชอบอยู่ที่ใคร เพราะ ทางการบอกว่าจริงๆแล้วตัวเลขของคน ที่ไป งานคืนวันฮอลโลวีน เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมานั้นเนี่ย จำนวนตัวเลขไม่ได้ มากไปกว่าปีก่อนหน้านี้ ที่มีงานฮาโลวีนที่แถวนั้นเพียงแต่ว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจประมาท ไม่คิดว่าจะมีเรื่องเกิดขึ้น เจ้าหน้าที่ดับเพลิงของทางการ กรุงโซลบอกว่าจำนวนตัวเลขผู้เสียชีวิตนั้น ยังถือว่า อาจจะ เพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆเพราะว่าจำนวนผู้สูญหายยังสูง สูงพอสมควร เหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นภาษาอังกฤษที่เขาใช้นั้นมันมี 2-3 คำก็คือ 1 stampede stampede คือการเหยียบกัน เวลาตกใจเวลาเบียดเสียดยัดเยียดกันมากมีใครล้มลงไปก็จะเกิดการเหยียบ ก็ตื่นตระหนก panic ก็กลายเป็น stampede 2เขาใช้คำว่า surge crowd surge แปลว่าเป็นคลื่นมนุษย์ที่ถาโถมกัน surge เหมือนกับที่เราเรียก storm surge ที่ เคยเป็นข่าวว่าแม่น้ำเจ้าพระยา หรือว่าทะเลของเรานั้นเจอกับโลกร้อนก็จะมี storm surge จะมีพายุถาโถมเข้ามาอย่างคาดไม่ถึง อีกคำหนึ่งคือ crush crush คือ กดทับถม ทับกันลงไปแล้วก็เสียชีวิตอย่างมาก จำนวนมากขนาดนี้ ไม่ค่อยจะเกิดขึ้นนักถ้าหากมีมาตรการ แต่ว่าโครงสร้างของย่านอิแตวอนนั้น มันค่อนข้างที่จะเปราะบางแล้วก็เสี่ยงตลอด ดูผังนี้สิครับ ผังนี้เนี่ยสำนักข่าวยอนฮับของเกาหลีใต้ เขาเขียนให้เห็นภาพชัดเลยครับ ดูทาง ขวามือจะเห็นจุดที่มันเกิดเหตุเนี่ยมันคือซอยเล็กๆข้างๆโรงแรมชื่อแฮมิลตัน ใครที่เคยไปเดินแถวอิแตวอนที่กรุงโซล ก็พอจะถึงแม้จะไม่ได้สังเกตตอนนั้นนะครับ แต่ว่ามาดูแผนที่นี้ก็อาจจะเริ่มย้อนกลับไปคิดได้ว่าอ๋อใช่ มันมีซอยเล็กๆเพราะว่าแถวนี้เป็นบ้านเก่าครับ และเนี่ยเขาเขียนอย่างนี้เลยให้เห็นเลยครับถ้าขยายเต็มที่ก็จะเห็น บอกว่าทางมุมหนึ่งเนี่ยคืออีตาวอน World Food Street ตรงนั้นเป็นสตรีทฟู้ดนะครับ นี่ครับนี่จะเห็นชัดขึ้น ก็คือ บริเวณหัวถนนทางด้านโน้นเนี่ยตอนที่คนแห่ คลื่นมนุษย์ที่เดินออกมามันเป็นซอยเล็กและมัน เป็นเนินครับ ไอ้ความเป็นเนินนี่แหละพอผลักดันคนล้มลงไปเนี่ยมันก็เทลงไปเลยครับ มุมนั้นก็เรียกว่าเป็นอิตาวอน World Food Street ก็คือแถวนั้นมีอาหารนานาชาติวางขายเป็น สตรีทฟู้ดอยู่ คนก็ไปยืนกิน พอเบียดเสียดกันมากก็ ไปไหนไม่ถูก ก็หลบออกมาในซอยนี้เขาเรียก downhill alley คือมันเป็นซอยเล็กที่มัน downhill มันกว้างแค่4 เมตรเท่านั้น4 เมตรนี่แคบมากเป็นซอยเล็กๆเลยครับ และตรงขวามือนั้นคือโรงแรมแฮมิลตัน เหตุมันเกิดตรงนี้ครับ เหตุมันเกิดตรงที่ว่าเมื่อคนแน่นขนาดกันอย่างนั้น และไปยืนกันตรงสตรีทฟู้ดนั้น มันก็ล้นมาพอล้นมามันก็เข้ามาในซอยนี้ ซอยนี้ไม่มีชื่อแต่ว่ามันเป็น ตรอกเล็กๆเลยครับ เรียกว่าซอยยังใหญ่ไป ต้องเรียกว่าเป็นตรอก แล้วมันก็ โน้มเอียงเทลงมา พอเทลงมาเนี่ยคนข้างบน พอมันแน่นก็จะดัน พอดันแล้วคนที่อยู่ข้างหน้าซึ่งก็คือข้างล่างเนี่ย ก็เซ เซก็ล้มพอล้มนี่แหละครับคือจุดอันตรายแล้วล่ะทุกครั้งที่เกิดเหยียบกันตายมันจะต้องมีคนล้มขึ้นมาก่อน พอล้มปั๊บคนข้างหลัง ก็โดนข้างหลังอีกทีเนี่ยดันมา พอดันมาแล้วมันไม่มีที่ว่างสำหรับหลบได้ ไม่มีตำรวจมาแยกไม่มีตำรวจมาเบรกตรงนี้กระจายผู้คนไปตรงนั้น แล้วก็เป่านกหวีดหรือว่าให้ทุกอย่างหยุดก่อนอย่าเพิ่งขยับ ค่อยๆจัดให้คนเนี่ยสามารถกระจายตัวออกไปในช่องทางอื่นๆเพราะว่าพอหลุดออกมาจาก ตรง ซอกนี้มันก็จะมี ถนนที่ใหญ่ขึ้นมันก็จะกระจายคนได้ พอลงมาตรงนี้แหละครับจุดที่มันเกิดก็คือไปเหยียบกันตรงนั้นก็ตะโกนโวกเวกกันซึ่งก็รู้กันเฉพาะคนที่อยู่มุมนี้ คนมุมอื่นที่ก็แน่นเนี่ยก็ไม่รู้ละว่าเกิดอะไรขึ้น ฉะนั้นมีร้านคาราโอเกะมีร้านบาร์ที่ยังเปิดเพลงดังเลย แล้วก็ยังมีคนบางกลุ่มไปเต้นอยู่แถวนั้นที่หน้าปากซอย และภาพที่เห็นที่น่าตะลึงพรึงเพริดก็คือ ขณะที่มีคนบางกลุ่มพยายามที่จะทำ CPR พยายามช่วยให้คนที่ล้มลงไปเนี่ยหายใจได้แต่คนอีกกลุ่มนึงอยู่ข้างๆก็ยังเต้นตามดนตรีอยู่เลยครับ ก็เลย ไม่มีใครมาเตือนมาส่งสัญญาณและมาบอกกล่าวว่า นี่นะ มันเกิดเหตุร้ายแล้วขอให้ทุกคนเนี่ยจงประพฤติตัวให้อยู่ในระบบระเบียบมิฉะนั้นก็จะไม่สามารถที่จะระงับเหตุร้ายได้ พอมันไม่มีตำรวจเพียงพอ และพอเกิดเหตุ เท่านั้นแหละตัวใครก็ตัวเขา มันก็เลยเกิดเหตุร้ายที่ คาดไม่ถึง ประธานาธิบดี ยุนซุกโยลก็ออกแถลงการณ์ บอกว่าจะต้องมีการสอบสวนและจะต้องรีบระดมสรรพกำลังเพื่อจะเข้าไปช่วย ผู้ที่บาดเจ็บหรือผู้ที่ยังสูญหายอยู่ และสั่งให้ระงับกิจกรรมการเฉลิมฉลองฮาโลวีนทั่วประเทศทันที ปกติ ที่เกาหลีใต้เนี่ยเขาฉลองฮาโลวีนกันเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ บอกว่าเป็นงานใหญ่ที่สุดประจำปีด้วยซ้ำไป ประมาณกันว่าเมื่อคืนวันเสาร์นั้นมี คนไปแออัดยัดเยียดกันแถวนั้นประมาณ100,000 คน ทางตำรวจยืนยันว่าจำนวน100,000 คนนี้ไม่ใช่เป็น ตัวเลขที่สูงกว่าปีก่อนๆหน้าโน้น แต่ว่าเพราะ ตำรวจประมาทแล้วก็ต้องกระจายตำรวจไปกิจการอื่นก็เลยยุ่งวุ่นวาย ล่าสุดสำนักข่าวยอนฮับของเกาหลีใต้บอกว่าจำนวนผู้เสียชีวิตเพิ่มจาก153เมื่อวานมาเป็น154ในจำนวนนี้มี ชาวต่างชาติ26คน และมี เยาวชนไม่น้อย ส่วนใหญ่เขาบอกเป็น teen age คนรุ่นใหม่ที่ไป มีเด็กคนหนึ่งเกาหลีใต้เนี่ย เด็กโรงเรียนมัธยมด้วยซ้ำไปเสียชีวิต นี่เป็นข่าวจาก กระทรวงศึกษาของ เกาหลีใต้ครับ กระทรวงต่างประเทศของเราล่าสุดเช้าวันนี้ก็มี ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ คนไทยที่เสียชีวิต ล่าสุดสถานทูตไทยประจำเกาหลีใต้ เพิ่งได้รับรายงานจากตำรวจเกาหลีใต้ด้วยความเสียใจอย่างยิ่งว่ามีคนไทย1คนเสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าว ซึ่งสถานเอกอัครราชทูต อยู่ระหว่างการประสานงานกับทางการเกาหลีใต้เพื่อสอบถามรายละเอียดแจ้งให้ญาติพี่น้อง ได้รับทราบ ผู้เสียชีวิตที่เป็นคนไทยนั้นแจ้งว่าเป็นสุภาพสตรีวัย 27 เพิ่งจะมาถึงกรุงโซลเพราะจะมาเรียนภาษาเกาหลี2 เดือน ก็ได้ตกอยู่ใน สภาพที่ เสียหายเสียชีวิต แล้วก็มีคนไทยแจ้งว่า มีเพื่อนที่เชื่อว่าไปอยู่ในเหตุการณ์2 คนหนึ่งในนั้นก็คือผู้เสียชีวิตนี่แหละครับ อีกคนหนึ่งนั้น เข้าใจว่า ยัง พยายามตามหาตัวกันอยู่ ดังนั้นสอง โศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้น ซ้อนกันเลยครับ ที่เกาหลีใต้เกิดวันเสาร์ ที่อินเดียเกิดวันอาทิตย์ แล้วก็ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องของมนุษย์ ความผิดพลาดในเรื่องของการประเมินสถานการณ์ และ การตอบสนองต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทันท่วงที ไม่ทันครับทั้งสองเหตุการณ์นี้เราจะเห็นเลย ว่าหน่วยกู้ภัย ตำรวจคนที่เกี่ยวข้องนั้น ไม่สามารถที่จะ มีลักษณะที่เรียกว่า quick response quick response คือหน่วยเคลื่อนที่เร็ว หน่วยปฏิบัติการ ฉับพลันทันด่วนเวลาเกิด ภัยพิบัติ ฉะนั้นอาจจะมีเป็นบทเรียนที่คนไทย ได้ รู้จากสองเหตุการณ์นี้ ก็คือ จะเป็นตำรวจหรือว่าจะเป็นหน่วย กู้ภัยของเรา ซึ่งมันจะมีตั้งแต่เรื่องภัยธรรมชาติแผ่นดินไหว น้ำท่วม ไปจนถึงไฟไหม้ และในกรณีเช่นนี้ครับ กรณีที่มีฝูงชนไปแออัดยัดเยียดกันในบางจุด และกรณีอย่างเช่นกรณีสะพานก็คือโครงสร้างพื้นฐาน ของเราก็เห็นกันใช่ไหมครับว่ามีสะพานหล่นพังลงมาข้างถนน แต่ว่านั่นก็คือเป็นกรณีเฉพาะจุด และเป็นความ เลินเล่อ บกพร่องของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง แต่กรณีที่มีผู้คนมากและมีโอกาสที่จะเสียชีวิตบาดเจ็บสูงมากเนี่ย นี่เลยครับ กรณีที่เกิดขึ้นตัวอย่างที่เห็นที่เกาหลีใต้และก็อินเดีย และ คำว่า quick response rapid response เป็นสิ่งที่ เราจะ ตื่นตัวขึ้นมาสรุปบทเรียนก็ต่อเมื่อมีเหตุร้ายเช่นนี้ และ ผ่านไประยะหนึ่งก็จะหายไป ถ้าจำได้กรณีสึนามิ ทางใต้นั้น หลังจากนั้นเราก็ตื่นตัวมีมาตรการ ฝึกซ้อม ทุ่มงบประมาณเพื่อจะจัด ระบบทั้งป้องกัน และทั้งกู้ภัย แต่ว่าทุกวันนี้ เราไม่รู้ว่ามีการตรวจสอบว่า แล้วมันยังทำงานอยู่หรือเปล่ามีการซ้อม เป็นปกติ อย่างที่หลายๆประเทศ ต้องมีการซ้อมเป็นประจำซ้อมตั้งรับแผ่นดินไหวซ้อมตั้งรับไฟไหม้ ซ้อมแม้กระทั่งตอนนี้ซ้อมเตรียมรับความรุนแรงในสังคม ที่เกิดขึ้น เพราะว่า มหันตภัยคราวหน้าจะไม่เหมือน เหตุร้ายที่เกิดขึ้นที่ผ่านมา ในรูปแบบจะเปลี่ยนไป แต่ มาตรการป้องกันมาตรการตั้งรับมาตรการตอบสนองรวดเร็วนั้น มี ลักษณะ คุณสมบัติและแนวทางเหมือนกันคือต้องไวต้องเร็ว และต้องหยุดยั้งการกระทำที่ก่อให้เกิดการบาดเจ็บและเสียชีวิต ได้ทันท่วงที อย่างกรณีสะพานล่ม หรือกรณีเหยียบกันตาย ที่อินเดียและที่เกาหลีใต้นั้นเนี่ย คำถามทันทีสำหรับคนไทยก็คือหน่วยไหนรับผิดชอบถ้าเกิดเหตุร้ายเช่นนี้ เราก็จะเห็นในต่างประเทศเป็นหน่วยดับเพลิง แต่ว่าเรา ก็จะพึ่งพา อาสาสมัครซะมากกว่าซึ่งนั่นไม่น่าจะใช่มาตรการถาวรหรือการทำงานร่วมกันระหว่างหน่วยราชการกับเอกชน อาสาสมัครนั้น มีแผนการอะไร และประชาชนทั่วไปจะตื่นตัว สามารถที่จะ มีส่วนในการช่วยหนึ่งถ้าอยู่ในเหตุการณ์ทำอะไรได้บ้าง สองถ้าอยู่ใกล้เหตุการณ์ แต่ไม่อยู่ในตรงเหตุการณ์นั้นจะทำอะไรได้ ช่วยเหลือป้องกันได้อย่างไร ทั้งหมดนี้ เราจะมองว่ามันเกิดได้แต่เฉพาะต่างประเทศเท่านั้น ไม่ได้อีกต่อไปครับ เพราะแม้กระทั่งเรื่องกราดยิงที่เราเคยเชื่อว่ามันจะไม่เกิดในสังคมไทยมันก็เกิดแล้วครับ และเกิดแล้วข่าวตอนนี้พอข่าวซาลงก็ ไม่มีการพูดถึงอีกว่ามาตรการป้องกัน เราก็จะพูดถึงเรื่องปราบปราม การมีปืนไว้ในครอบครองเรื่องยาเสพติดแต่ว่า ก็เป็นข่าวไปไม่กี่วันเท่านั้นเอง ยังไม่มีมาตรการป้องกันเกี่ยวกับเรื่องว่า นักเรียนเด็กๆมีมาตรการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำอย่างหนองบัวลำพูได้อย่างไรอีก เราก็เห็นเงียบไป เพราะว่าเรื่องนี้จะต้องมีมาตรการจากหน่วยที่เกี่ยวข้องจะเป็นกระทรวงศึกษา จะเป็น ตำรวจแห่งชาติ จะเป็นกระทรวงมหาดไทย จะเป็นบริหารส่วนท้องถิ่นต้องมีมาตรการที่ประกาศให้ประชาชนได้รับทราบ ว่าเหตุการณ์ร้าย ไม่ว่าจะเป็นกรณีความรุนแรงที่มาจาก ผู้ก่อเหตุหรือเป็นภัย อันเกิดจากความบกพร่องในระบบ หรือ เป็นเหตุการณ์ภัยธรรมชาติทั้งสิ้นทั้งปวงนี้เข้าข่ายของการที่จะต้องมีมาตรการ เฉพาะหน้าที่สามารถที่จะ ยับยั้งหนึ่งป้องกัน ไม่ทันป้องกันไม่สำเร็จเกิดแล้วต้องมีมาตรการฉับพลัน เยียวยาลดความเสียหายให้มากที่สุดเร็วที่สุด และจะต้องให้ประชาชนทั่วไปมีความรู้ มีความเข้าใจ ว่าแต่ละคนถ้าอยู่ในเหตุการณ์หรือใกล้เหตุการณ์ หรือรับทราบข่าวจะมีส่วนช่วย ในการลดความเสียหาย ที่เกิดขึ้นได้อย่างไร และต้องเป็นเรื่องต้อง สอนอบรมกันตั้งแต่เด็กๆเพราะสังคมไทยเราเนื่องจากไม่ค่อยจะเจอเหตุร้ายเหมือนกับต่างประเทศแต่ช่วงหลังเราก็จะเห็นแล้วนะครับ แม้กระทั่ง เรื่องโลกร้อนก็อย่ามองว่าเป็นเรื่องที่นอกเหนือการควบคุม โลกร้อนนำมาสู่น้ำท่วมใหญ่ ไฟไหม้ป่า และภัยพิบัติต่างๆ ที่มันมาโดยที่ บางครั้งอาจจะค่อยๆมาแต่บางครั้งมันก็มาฉับพลันทันทีโดยที่เราไม่รู้ตัว วันนี้จึงต้องร่วมไว้อาลัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งที่อิแทวอนที่กรุงโซลเกาหลีใต้ กับที่รัฐกุจรัตสะพานพัง ที่อินเดีย ซึ่ง เป็นเรื่องที่น่าเศร้า เรื่องของมนุษย์ และเรื่องที่ช่วยตัวเองไม่ได้เลยนะครับถ้าเราอยู่บนสะพานนั้นแล้วมันพังลงมาเนี่ย เราไม่สามารถจะช่วยตัวเองและก็ช่วยคนอื่นที่อยู่ใกล้ๆได้เลยแม้แต่น้อยเพราะว่ามันอยู่ในสถานะเดียวกัน หรือที่อิตาวอนเหมือนกัน ดังนั้นอีกหนึ่งบทเรียนก็คือ ที่ไหนที่มีผู้คนไปอแออัดยัดเยียดกันอกันแน่น จงถอยออกมา เพราะแปลว่า มีความเสี่ยง เพราะการที่มีผู้คนอยู่จำนวนมาก เกิดเหตุร้าย การ หลบหนี การหลบเลี่ยง เป็นสิ่งที่เกิดเป็นไปไม่ได้เลยครับเพราะว่าสัญชาตญาณมนุษย์คือพอเกิดเหตุร้ายเมื่อมีหมู่คนเยอะจะวิ่งหนี และก็จะไปทิศทางเดียวกันสัญชาตญาณจะให้ทุกคนวิ่งไปทางเดียวกัน มีใครนำไปทางไหนทุกคนก็จะวิ่งไปตามนั้นซึ่งอาจจะเป็น จุดตายก็ได้ อาจจะเป็นจุดที่พอ ไปทางเดียวกันมันก็แออัด และมันก็ทำให้แทนที่จะเป็นทางออกกลับกลายเป็นทางตัน ความระมัดระวัง การศึกษาหาข้อมูล ก่อนที่เราจะเข้าไปร่วมกิจกรรมใดๆก็ตามแต่ที่มีผู้คนเยอะนั้นเป็นสิ่งจำเป็นที่จะป้องกัน การบาดเจ็บและเสียชีวิตของผู้คนในสังคมแน่นอนครับ ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ เรื่องวิเคราะห์เรื่องสัมภาษณ์เรื่อง Exclusive ต้องที่นี่ที่เดียวครับไปติดตามผมใน Facebook 2 เพจ เพจสุทธิชัยยุ่นกับ Suthichai live และอย่าลืม YouTube ครับ YouTube ไปกด Subscribe ที่ Suthichai live กด Subscribe แล้วกดกระดิ่ง เตือนคุณทันทีที่ Suthichai live มาในมือถือคุณ นอกนั้น Twitter ไปกดติดตาม และ TikTok ครับ TikTok ล่าสุดนั้นสามารถที่จะ ถ่ายทอดสด Suthichai live ให้ทุกท่านติดตามได้เช่นกัน Suthichai live anywhere anytime Suthichai live คือเพื่อน ที่เล่าข่าววิเคราะห์ข่าว สามารถทำให้ท่านทันข่าวทุกวินาทีจากนี้ไปครับ